โสยะถามณิโชติระโส ยะถา
ปิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
อายุ วัฏโกธน
วัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกปรวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคปยาเวลาโสกาสาตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาจยสิทธิพนังลาภังโสทิอายังสุขังพลังสิริอายุตวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต